สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเราปรับจูน เรื่องของภาครับ เรามาต่อภาครับ ตอนที่สอง นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ SINAD SINAD คืออะไรก็คือ อระดับสัญญาณการวัดประสิทธิภาพ ความไวของตัวรับตัวรับนะฮะของตัวเครื่องรับ วิทยุสื่อสารเนี่ยนะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ ตามมาตรฐาน นิยามต้องพูดถึงนิยามก่อนนะ นิยามของเรื่องของ SINAD ก็คืออะไร ก็คือ ไอ้ ความไวที่อิงตาม reference sensitivity เนี่ยภาษาอังกฤษนิดนึงนะ คือระดับสัญญาณที่ป้อนเข้า มันควรจะต่ำสุด ต่ำสุดๆนะครับ แล้วภาครับเครื่องรับนั้นๆนะครับ เครื่องรับตัว ตัวเครื่องรับเองต้องรับสัญญาณได้ สมมติเราป้อนสัญญาณอ่อนๆ หรือว่า เพื่อในในในความเป็นจริงนะ เพื่อนสมาชิกที่ ส่งสัญญาณมาอ่อนๆ เราก็ยังรับ ข้อความได้ชัดเจน อะไรทำนองนั้นนะครับ มาตรฐานสัญญาณที่ขาออกเอาพุตของภาครับ ขีด จำกัดสัญญาณป้อนข้าวต้องมีค่าไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เอ้ยไม่ใช่ ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า มากกว่าได้นะ ที่ สิบสอง ดี บี SINAD นะครับ สมมติว่า เครื่องรับนั้นๆ ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน อย่างเช่น สิบ เนี้ย มันก็จะไม่ดี อาจจะฟังแล้วปวดหูหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ ถ้ามากกว่า สิบสอง เนี่ย ถ้าจะดูตรงสเกลของ ของ SINAD นะครับ SINAD เนี่ยฮะ สเกลเนี่ยฮะ ต่ำกว่า ต่ำกว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้นะ ต่ำกว่านะฮะ ถ้าต่ำกว่า สิบ เนี่ย ถือว่าไม่ดี ถ้ามาตรฐานจริงๆมันอยู่ที่ สิบสอง แต่ว่าเครื่องไหนที่ทำได้มากกว่า มากกว่าก็ถือว่าดีนะครับ วันนี้เองนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ เครื่องมือที่เป็น Spectrum Analyzer ตัวนี้เองจะเป็นสเปกตรัมของเป็น Audio นะฮะ เป็นเสียงอะไรต่างๆ เพราะว่า คราวนี้เองเราพูดถึง SINAD ก็คือเรื่องของเสียงที่ออกมาจากเครื่องรับ นั้นๆ ครับ เราป้อนสัญญาณอะไรบ้างนะครับ ตัวที่สองก็คือ ก็คือ SINAD Meter นะครับ ตัวนี้เราใช้ SINAD Meter ตัวที่สามเราใช้เครื่องมือก็คือ ตัว Signal Generator ตัวนี้เองฮะเป็นตัวบอกว่า ตัวส่งสัญญาณต่ำสุด ที่ ใช้ในการทดสอบสัญญาณนั้นสัญญาณ SINAD ว่าอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่า อ่ะเริ่มต้นก่อนนะครับผม เรามาต้องมาตั้งค่าของ ตัว Signal Generator นะครับ ในคู่มือในเอกสารก็บอกว่าให้ใช้ สัญญาณ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ในการ mod นะครับหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ กิโลเฮิรตซ์นะครับหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ นะครับ สัญญาณลบเก้าสิบเจ็ด ดี บี หรือ สามจุดหนึ่งหก หรือว่า ศูนย์ จุด เอาเราตั้งให้ต่ำสุดแล้วกัน จุด จุด ศูนย์ห้า ไมโครโวลต์ นะครับ โดยมาตรฐานโดยจริงๆแล้วก็คือต้องป้อนสัญญาณ ความแรงนะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถ้าเครื่องนั้นเป็นเครื่องรับที่ดีรับสัญญาณได้ดี ก็คงจะได้ค่า SINAD ประมาณ สิบสอง นะครับรับ สิบสอง เอาละครับขั้นตอนแรกในการทดสอบนะครับเราต้องเปิดเครื่องรับของเราขึ้นมาก่อน เราตั้งความถี่ไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ เราเปิดเครื่องได้แล้วนะครับเราก็ป้อนสัญญาณจากตัว Signal Generator นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ตามสเปคนะครับก็คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ไมโครโวลต์นะครับ เพื่อป้อนสัญญาณเนี่ยเข้ามาที่ตัว ที่ตัวของตัวเครื่อง นะครับ แล้วก็ ใช้การวัด ด้วยมิเตอร์ SINAD แล้วก็ตัว Spectrum Analyzer นะครับ ดูว่าจะได้ค่าที่ สิบสอง SINAD น้อยกว่าหรือมากกว่าเรามาดูกัน สังเกตดูว่า หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นี่ฮะ เห็นว่าสัญญาณ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ที่สีแดงนะฮะ เดี๋ยวผมลองปิด ปิดตัว Signal Generator ฮะ สัญญาณ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ สัญญาณ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์จะจะยังไม่มีแต่ว่าที่มันขึ้นเพราะว่าเสียงผมพูด ไอเสียงของเราเองเนี่ยส่วนมากเสียงของมนุษย์เราเองเนี่ยมันจะอยู่ใน range อย่างเงี้ย โล่หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย สัญญาณเราจะเวลาพูดหรืออะไรต่างๆสื่อสารกันเงี้ยมันจะอยู่ในช่วง หนึ่งกิโลเฮิรตซ์แปดร้อยบ้างอะไรเงี้ยถ้าเสียงทุ้มก็ห้าสิบเฮิรตซ์เสียงเสียงมากกว่าเนี่ยมันก็จะ มนุษย์เราจะฟังอะไรไม่ได้หรือว่าต่ำกว่าเราก็ฟังอะไรมันไม่ได้ทีนี้สัญญาณที่เรากำลังสนใจอยู่ทำไมว่า Signal Generator ตัวนี้เองเราถึงป้อนสัญญาณที่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์มา เพื่อจะให้ได้ค่าว่าเวลาเราฟัง เวลาเราใช้เครื่องรับวิทยุ เนี่ยมันสามารถที่จะ ฟังได้ค่อนข้างจะชัดเจนถ้าบาร์กราฟอันนั้นแต่ว่าถ้าเราป้อนสัญญาณถ้าไม่ใช่เสียงพูดเป็นเสียงโทนจากตัว generator เนี่ยมันจะมีความถี่ที่ค้างมาอาลองดูนะครับผมจะเปิดสัญญาณ หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ออกไปนะครับ อ่าเรามาดูที่ตัว Spectrum Analyzer ฮะเห็นไหมฮะ สัญญาณจะอยู่ตรงแดงเนี่ยก็แสดงว่าเราป้อนสัญญาณ ถูกต้อง ทีนี้ พระเอกของเราที่กำลังเราจะ เราจะสื่อความหมายของมันอยู่ตอนนี้ก็คือตัวของ SINAD อ่ะเรามาดูกัน สัญญาณของเครื่องรับตัวนี้หลังจากปรับจูนมาแล้วว่าค่า SINAD จะได้ตาม ทฤษฎีไหมว่า อิงตามที่พูดมาก่อนหน้านี้ว่า ค่า SINAD ที่ดีมันต้องเริ่มต้นที่มันไม่ควรน้อยกว่า ลบสิบสอง นะครับอ่ะเรามาดูที่หน้าจอเรา เราได้ ถึง ยี่สิบห้า ดี ยี่สิบห้า นะครับ ได้ถึง ยี่สิบห้า เมื่อกี้เราได้สัญญาณที่ป้อนเข้าเพื่อวัดค่า SINAD มาประมาณ ยี่สิบห้า ถึงอยู่ในแรง ยี่สิบห้า สามสิบ ถือว่าดีไหม ในนิยามที่เคยบอกไว้แล้วว่ามันต้องมากกว่า สิบสอง ถึงดี หรือสเกลที่เราเจอนะฮะ มันต้องมีมากกว่า สีเขียว เนี่ย สีเขียวมันดี เมื่อกี้ค่าที่อะไร ค่าอยู่ที่ สามสิบ แต่นี่ที่ผมพูดแล้วเนี่ยมันเลยแกว่งจริงๆ ถ้าผมหยุดพูด มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หรือว่าถึง สามสิบ นะครับ อ่ะ ก็แสดงว่า เครื่องรับเครื่องนี้ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้วล่ะ ก็คือว่าภาครับนี่อยู่ในเกณฑ์ หลังจากปรับจูนมา วันนี้เอง ก็ มีประมาณนี้นะครับ สัญญาณอาจจะมีเสียงดังบ้าง เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าการปรับจูนวิทยุสื่อสารจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย อาจจะอาศัยประสบการณ์หรือว่าละ ลองเล่นดูนะครับคำว่าวิทยุสมัครเล่น เราก็จะใช้เครื่องมือนู่นเครื่องมือนี่นะครับ ทุกคนทำได้ผมว่าทุกคนทำได้ วันนี้ ผมขออนุญาตปิดคลิป ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มีเรื่องใหม่ๆก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมติดตาม ช่อง FranZ Club ด้วยนะครับ สวัสดีครับ